การฝึกจิตของเราให้มีความเมตตาอยู่เป็นปกตินิสัย เป็นเรื่องดีเหลือเกิน แม้เราจะพลัดตกลงไปเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ลองดูเถิดว่าสัตว์เดรัจฉานบางตัว ก็ยังมีจิตใจเมตตา หวังจะช่วยเหลือ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ในมุมที่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งจะทำได้ ปลาก็ไม่กิน นะเห็นแมวกำลังรังแกปลาด้วยซ้ำ ก็คาบปลาลงน้ำซะอย่างนั้น การที่เราได้ฝึกจิตของเราให้มีเมตตาไว้ ขณะจิตต่อไปก็จะมีความเชื่อมโยงกับขณะจิตแรก เมื่อจิตมีความเมตตาเป็นเบื้องต้น จิตก็จะเมตตาไปเรื่อยๆ ถ้าหากไม่ไปคบมิตรชั่ว ตามที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่าอาเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาลนั่นแหละดี เมื่อไปคบคนพาลจิตที่ฝึกไว้ดีด้วยความเมตตาก็อาจจะถูกชักจูงไปในทางให้เสียหาย ดังนั้นพื้นของจิตที่ฝึกไว้ดี แม้นจะพลัด ตกลงไป ด้วยอกุศลบางอย่างจนไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็ยังสามารถที่จะต่อบุญ เป็นสันตติแห่งจิต ที่ฝึกไว้ดีแล้ว ก็ยังสามารถที่จะทำบุญต่อ ในภพภูมิของความเป็นเดรัจฉานได้ แม้จะพลัดหล่นลงไปเป็นเดรัจฉานอีกร้อยชาติพันชาติ หมื่นแสนชาติล้านชาติก็ตามที ก็ยังเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีจิตเมตตา ดังนั้น การที่เราได้ฝึกจิตของเราไว้ดีมีอานิสงส์มากมายเหลือเกินท่านสาธุชนทั้งหลาย หมั่นฝึกจิตของตน ให้มีเมตตาไว้ ในปัจจุบันก็เป็นสุข ในอนาคตก็เป็นสุข ขอเพียงอย่างเดียวว่า อย่าพยายามนำตนให้ไปติดกับไปหลงกล มิตรที่เป็นพาล อเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาล เมื่อเราไปคบคนพาลมีคนไม่ดีอยู่รอบตัวไปหมด จิตฝึกไว้ดีแล้วก็จริงแต่บางครั้ง ก็ทนแรงทัดทานของคนพาลที่เป็นมิตรไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ฝึกไว้ดี ในอดีตฝึกไว้ดีก็จริงแต่ในปัจจุบันโอกาสจะสร้างดีก็มีน้อยเพราะมิตรที่เป็นพาลนั่นเอง ฉะนั้น การที่ได้ฝึกจิตของเรา อย่างสม่ำเสมอ พยายามทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ให้เป็นปกติของจิตไปนั้นเป็นเรื่องดีนัก แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจ ว่าบางครั้ง ในแต่ละชาติเราก็ทำทั้งบาปทำทั้งบุญ ผสมปะปนกันไปก็อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง แต่ก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีเมตตา ดูตัวอย่างว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสอยู่หลายครั้งว่าพระองค์ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเนิ่นนานหลายภพหลายชาติ แต่ก็ไม่ทิ้งสภาวะจิตเดิมๆที่เคยฝึกไว้ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ยังสร้างบารมีอยู่เสมอ ขอเราทุกท่านจงหมั่นสร้างบารมีตามรอยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากันเถิดเพื่อความเจริญในปัจจุบันและอนาคตเบื้องหน้าจนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ